สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักพี่ใจจะพามาสรุป ฮานอย4นอยของที่3เนาะขอโทษขออภัยนะพี่น้องพี่ใจลืมขากล้องที่ทำงานนะคะ โอเคเรามาสรุปกันเลยเนาะสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะพี่น้องนอยเฉพาะกิจ ผลที่ออกก็คือ67159เนาะ5เรามานะพี่น้อง5เราเข้าเนาะแล้วก็เข้าที่59นะคะไม่ใช่ตัวฝันให้นะแต่ว่ามาอยู่ในตัวเจาะอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า นะต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องผลที่ออก59059นะคะพี่น้อง59ก็มาออกอีกแล้วประหยัดเลขออกจังเลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะก็5พี่เจ้าก็เข้าตัวเลขพี่น้องกันนะเลขพี่น้องของ2เนาะพี่น้องจะ59 5 59เข้าอีกแล้ว นะคะ สำหรับตัวนี้เจาะพวกนี้ก็ไม่มีให้นะคะพี่น้องจ๋าต่อไปนอยปกติค่ะนอยปกติผลที่ออก15340 40มานะคะ5335มาตัวกลับนะแต่ว่า ไม่ใช่ตัวที่พี่ใจติ๊กให้พี่ใจบอกแล้วว่า สามารถเลือกเองได้นะคะเขามาคู่เลยพี่น้องจ๋า เนาะมา40แล้วก็35นะคะถ้าใครรูดก็ได้2เด้งเนาะถ้าใครจับตัวเจาะเพราะว่าไม่กี่หางเองนะพี่น้องจริงๆถ้าติดไว้ไม่กี่หางเองนะตัวละ 2-3 บาทนี่ก็ ยังได้กำไรนะ ต่อไปนอย VIP ค่ะนอย VIP ผลที่ออกนะคะ26212นะคะพี่น้องจ๋า ก็ ตัวนี้หลุดนะคะสำหรับ VIP หลุดเนาะ นะคะก็เท่ากับข้าวมา3นอยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไปจับ ตัวเลข ชุดรวมรูดเนาะ2มานะคะพี่น้องจ๋า2อันนี้2เด้งเลยถ้าเกิดใครรูด2เนาะ นะคะพี่น้อง แล้วก็อะไรมาบ้างอะ มี5มานะ5มานะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็4ก็ยังมานะ3ก็มาสรุปแล้วก็คือชุดเด่นรวมก็มานะคะพี่น้องมาหมดเลย เนาะ นะคะโอเคพี่น้องจ๋าเราก็ไปต่อของ วันที่4กันเลย นะคะใครชื่นชอบก็หยิบจับเอานะคะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านนะพี่ใจไม่ว่าอะไรเพราะพี่ใจก็ลงไป เพื่อให้มีคลิปลงไปนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋า จะไม่ว่างงานพี่ใจก็ลงให้แค่นี้นะคะ ใครจะว่ายังไงก็ตามสบายนะคะพี่น้องจ๋าต่อไปของวันที่4พี่ใจให้เด่นชุดรวมอยู่ที่0169นะ เด่นรวมนะรูดสามารถเอาไปรูดไปจับคู่ไปจับได้ในนี้วินได้นะคะพี่น้องเอามาจับวินก็ได้เลยตัวเด่นทั้ง4นอยนะคะพี่น้องแล้วก็ตัวเด่นตัวเจาะพี่ใจวางไว้ให้เนาะ แคปเอาเลยนะคะพี่น้องแคปไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ขอบคุณที่มารับชมและ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ